ครับวันนี้วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาดูมังคุดเพื่อการส่งออก อ้าว จะส่งออกได้ก็ต้องมีคุณภาพนะครับ ถ้าไม่มีคุณภาพก็บอกตามตรงนะครับ ไปเที่ยวตลาดไทยและตลาดสี่มุมเมือง เอาในเมื่อมังคุดเขาเป็นดอก อาอยู่ในลักษณะช่วง กำลังจะบาน แล้วบางดอกก็บานแล้ว แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ บางท่านถามนะครับสำหรับสวนของกับผมเอง ก็ จะจัดไปตามดังนี้นะครับ ขอกลับเรียนไว้ก่อนเลยนะครับ มังคุดปีนี้ออกมารุ่นแรกๆถือว่าก็มีอยู่มากพอสมควร นี่ครับ มีหลายรุ่นซ้อนกันอยู่ บางรุ่นก็ เป็นไข่ บางรุ่นก็บาน บางรุ่นก็โตแล้ว แต่ต้นนี้บอกตามตรงครับดกมากนะครับ มังคุดปีนี้ถือว่าดกดกจริงๆ เป็นบางสวนนะครับ บางสวนเมื่อปีที่แล้วเขาก็ดกมาปีนี้ก็ไม่ สำหรับวันนี้ สวนพ่อน้องไอติมลุยสวนก็จะเติมยา เราต้องป้องกันเพลี้ยไฟหรือแมลงที่จะมากัดกิน ขั้วของเขาหรือลูกของเขา เราจะใช้ตัวนี้นะครับ นี่คือปิโตรเลียมออยล์ ปิโตรเลียมออยล์นี้เป็นสารน้ำมันนะครับ มันได้สองเด้ง คือสารกำจัดแมลง คือป้องกันแมลงนะครับ แล้วทีนี้เราก็ใช้ปิโตรเลียมออยล์นี้เข้าไปด้วย ไอ้ปิโตรเลียมออยล์นี้มันเป็นสารน้ำมัน โอกาสที่จะให้ ลูกเขาผิวมันได้ก็เหมือนเราเอาน้ำมันอ่ะเป็นรูปๆลูกเขานั่นแหละครับพี่น้อง แต่เราจะทำอย่างนั้นไม่ได้ที่มันมันเยอะ เราก็เลยใช้ตัวนี้ แต่เราจะใช้ตอนเล็กๆนะครับ ช่วงดอก กำลังจะบาน แล้วก็ลูกเล็กๆ ถ้าโตมาแล้วก็ไม่ต้องใช้นะครับ ถ้าโตมาแล้วเราไม่ต้องใช้นะครับไอ้ไอ้ไอ้สารน้ำมันตัวนี้เราไม่ต้องใช้ช่วงโตนะครับ แล้วเติมอะไรอีก เราก็จะใช้ไป โบรอน นี่ครับ เราจะใช้โบรอน แล้วใช้อะไร แมกนีเซียม เราจะใช้แมกนีเซียม แล้วอะไรอีก แคลเซียม ต้องขอโทษขออภัย แคลเซียมเราไม่ได้เอามาด้วยนะครับ จะมีแคลเซียม แมกนีเซียม โบรอน แล้วก็ ยาป้องกันแมลง อีกเด้งหนึ่งก็คือยาป้องกันแมลงตัวนี้มันเป็นปิโตรเลียมออยล์เป็นสารเคลือบน้ำมัน เอาครับ ท่านก็เติมลงไป ท่านจะพ่นสัก สองครั้งหรือสามครั้งก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยในถุงของท่าน หรือว่าท่านมีเงินซื้อว่างั้นเถอะ ก็คือรุ่นแรกๆของสวนก็ออกมาเป็นลูกลักษณะเช่นนี้แล้วครับพี่น้อง เราต้องป้องกันไม่ให้แมลงเพลี้ยไฟเขาเข้ามาหลบซ่อนอยู่ในขั้วของเขา เราก็ฉีดยาป้องกันแมลงซะ แล้วจะทำยังไงให้เขาผีผิวผิวผิวเขาสีเขียวก็คือแมกนีเซียมนั่นแหละครับ ท่านก็เติมแมกนีเซียมเข้าไป แมกนีเซียมก็ทำให้เขาเขียวนะครับสร้างคลอโรฟิลล์ เอาต้นนี้ก็มี ไอ้รุ่นนี้ต้องบอกตามตรงนะครับรุ่นนี้มีไม่เยอะนะครับ รุ่นนี้มีไม่เยอะถ้าสวนใดมีรุ่นนี้ก็ ก็โอกาสที่จะได้กิโลละสองร้อย สามร้อยก็ขึ้นอยู่กับลงที่เขามาเปิดรับซื้อครั้งแรกนะครับแต่ไอ้นี่ครับ การทำมังคุดเราไม่อยากให้เป็นเช่นนี้นะครับนี่เขามาแล้วครับอ่าตรงนี้ดอกใหญ่เขามาเขามาเลี้ยวหนึ่งเลี้ยวสองอ่าชาวสวนเขาเรียกว่าไฟเลี้ยวแต่ถ้าโตมา ก็บางทีโอกาสที่จะมาเลี้ยวตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็มีก็กลายเป็นหก เจ็ด แปดดอก ถ้าท่านมีเวลาท่านก็ออกได้เลยครับนี่ครับ แต่ถ้าท่านไม่ออกโอกาสตรงนี้มีอยู่ห้าหกดอก อ่าทีนี้รุ่นรุ่นน้องเขาก็จะมาถีบรุ่นพี่เขาจะเอาตัวนี้ออกนะครับก็กลายเป็นไม่สมบูรณ์ไปเลย มันปีนี้มังคุดออกรุ่นแรกๆอยู่ในต้นที่ไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นักนะครับ มังคุดปีนี้รุ่นรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ที่ที่เห็นอยู่นี้มีทั้งบานและถ้ายังไม่บานอ่าเขาออกมาเยอะมากมันเป็นรุ่นแต่แปลกประหลาดปีนี้มังคุด ออกมาในต้นที่ไม่สมบูรณ์ก่อนเลยครับพี่น้อง ต้นใด ที่ใบกูดกูดหิ้นเฮี้ยนกินเกี้ยนนั่นแหละครับพี่น้องแล้วแต่ท่านจะเรียก ออกดอกมาเช่นนั้นพี่น้องครับต้นที่มีความสมบูรณ์ใบเขียวใบเข้มใบสวยงามใบหนาอย่างสวย กับออกที่หลังครับ แต่รุ่นนี้ บางสวนนี้โอ้โหปวดหัวแล้วครับพี่น้องท่านก็ดูดีๆนะครับ อ่าไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ มันออกมาสี่ช่อห้าช่อห้าดอกเลย แล้วทีนี้คุณสมบัติของเขาความสมบูรณ์ไม่มีนะครับ ถามว่าที่ที่ท่านเห็นอยู่นี้ส่วนใหญ่เราจะไปเที่ยวที่ตลาดไทยและตลาดสี่มุมเมืองนะครับเพราะไปเที่ยวประเทศจีนไม่ได้แน่ๆนะครับเขาไม่รับไปแน่ๆนะครับ โอกาสที่จะไปเที่ยวตลาดไทยมีเยอะเลยดูสิครับนี่ เขาไม่มีใบเขาออกมาเช่นนี้ถ้าเขาออกมาแล้วล่ะ โอกาสที่เขาจะถูกแสงแดด ผิวเขาเป็นกะเป็นกากเป็นก้านเยอะมากครับแล้วก็ลูกเล็ก แล้วทีนี้ บันเทิงแหละครับพี่น้องเพราะแต่ละสวนแต่ละต้นมีเยอะมากครับรุ่นรุ่นนี้นะครับ การบริหารจัดการถ้าท่านใดมีเวลาท่านก็ไปเอาลูก เล็กๆที่เขาไฟเลี้ยวออกมาท่านก็ไปเด็ดออกซะแต่บางท่านไม่มีคนงานต้องใช้ดีครับพี่น้องต้องจำเป็นถามว่าแล้ว พ่อน้องไอติมชอบมังคุดแบบไหนเอาจัดไปพาไปดูเลย ต้นนี้ครับมังคุดต้นนี้ท่านจะไม่เห็นดอกเลยนะครับ เพราะเป็นมังคุดที่ใบสวยงามใบใหญ่มันก็ไม่ใช่ว่าใหญ่จนสวยงามจนโอ้โห สุดๆมันก็เอาสวยงามของเรานั่นแหละครับพี่น้องโอ้ยโทษอภัยครับ แต่ดอกเขาเยอะมากนะครับเขาจะอยู่ข้างในสังเกตเข้าไปดูนะครับเราจะให้เขาอยู่ข้างในอย่างนั้นนะครับเอาเอาถ้าจะเห็นเห็นดอกเขานะครับอ่าอยู่ตรงไหนก็เห็นดอกอยู่ตรงไหนก็เห็นดอกอ่าเดินมาตรงไหนก็เห็นดอกแต่ นี่แหละครับมังคุดซึ่งที่จะได้คุณภาพเพราะเขาออกมาช่อเดียวดอกเดียวช่อเดียวดอกเดียวเนี่ยสังเกตนะครับเราจะเดินไปอย่างนี้เราจะเห็นมังคุดเราจะเห็นดอกของเขาทุกทุกทุกกิ่งนะครับอ้าวขึ้นไปข้างบนขอโทษขออภัยนะครับเราต้องเดินรอบรอบต้นอ้าว สำหรับวันนี้เราก็ถ้าเห็นดอกมังคุดเอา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 อยู่ไหนอยู่ไหนถ้าเห็นดอกมังคุดอยู่ในลักษณะเช่นนี้หรือว่าบานเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็เพื่อให้เขาสวยงามท่านก็ป้องกันยาเฟียไพแล้วก็ อีกเด้งหนึ่งท่านก็ใช้ปิโตรเลียมออยล์ครับพี่น้องอ่า ก็ใช้อยู่ในลักษณะลูกเท่านี้นะครับถ้าโตกว่านี้แล้วท่านก็เลิกใช้นะครับเพราะถ้าเราใช้ปิโตรเลียมออยล์เข้าไปแล้วมันเป็นสารเคลือบน้ำมันที่จับเป็นในผิวเขาโอกาสที่เขาขยายลูกมันขยายลำบากพูดง่ายๆเราเอาสารไปเคลือบให้เขาแล้วทีนี้เวลาเขาจะเป่งลูกโตขึ้นมามันก็ไม่ค่อยโตนะครับเราต้องพ่นแต่เล็กๆพ่นตั้งแต่ดอกขนาดเท่านี้แล้วก็มาลูกอย่าเกินนี้นะครับถ้าเกินนี้ก็ก็ไม่ต้องใช้แล้วก็ใช้ยาตัวตัวใหม่ต่อไปนะครับพี่น้องครับเอ้า โอ้ นี่ครับสีผิวครับถ้าเป็นเช่นนี้ ก็ถือว่าสวยงามนะครับไม่มีเฟี้ยไฟมากินถ้ามีเฟี้ยไฟมากินก็มากัดเขาตรงนี้มันจะเป็นเป่งยางออกมาก็เป็นกากซะแล้วครับพี่น้องครับอ้าวต้นนี้บอกตามตรงนะครับยังไม่บานนะครับแต่เขากำลังเป็นดอกเอ่อไข่แต่ ถือว่าเยอะครับพี่น้องไม่ถึงกับเยอะมาก ถ้าเยอะมากก็คุณภาพไม่มีแล้วครับ ต้นนี้เราก็คาดคะเนไว้ต้นนี้มังคุดต้นนี้ก็อายุยี่สิบกว่าปีก็ประมาณสักเจ็ดสิบโลน่าจะได้นะครับพี่น้องถ้าไม่ร่วงหมดซะก่อนถึงเวลาร่วงเราจะบอกอีกครั้งหนึ่งทำยังไงให้หยุดร่วงครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ